สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 380 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาทนะคะ ปิดคู่นะคะ ถ้าปิด 2 องค์นะคะ น้องคิดพิเศษให้ที่ 300 บาทเลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่2นะคะ มีคราบรักสีแดงด้านข้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ มีคราบปิดทองด้วยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่3นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีรอยโรยตะไบทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ราคา200บาทนะคะ ปิดคู่ที่300บาทเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่4ส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ มีเนื้อมวลสารตรงหน้าอกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ เนื้อผิวออกสีเขียวๆนะคะ เนื้อผิวจะออกสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ ส่องจากด้านหลังให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ส่องจากด้านหลังให้ดูกันก่อนเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ เป็นหน้าตาคล้ายพระสมเด็จเกศชโยนะคะ หน้าอกเป็นร่องเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ ฐานมี6ชั้นนะคะ ฐานมี6ชั้นแบบนี้เลย องค์นี้รายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ เป็นรายการที่8นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ส่องเนื้อผิวเจาะเนื้อผิวให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ พี่ๆแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ เกศชโยพิมพ์7ชั้นนะคะ เป็นเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่10นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีรอยโรยตะไบทองนะคะ เป็นพระสมเด็จมีรอยโรยตะไบทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 11 นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระมีหน้ามีตานะคะ เป็นพระมีหน้ามีตานะคะ องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีหน้ามีตานะคะ แล้วก็โรยมวลสารเป็น ตะไบทองนะคะ มีรอยตะไบทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้รายการที่ 13 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ รายการที่ 13 นะคะ องค์นี้ก็จะมีรอยจานที่ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะมีรอยจานที่ด้านหลังนะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 14 นะคะ องค์นี้นะคะจะมีรอยตะไบทองนะคะโรยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระมีหน้ามีตานะคะ เป็นพระมีหน้ามีตานะคะ องค์นี้รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เอาเป็นหลวงพ่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 15 นะคะส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 นะคะ องค์นี้รายการที่ 15 นะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เขียนที่ระลึกนะคะ 2478 นะคะ เขียนที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอรายการที่ 16 นะคะ องค์นี้จะส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ เป็นพระซุ้มกอแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ 17 นะคะ เนื้อทองเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบรักสีดำเปื้อนที่องค์พระแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 17 นะคะ 200 บาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชเหมือนกันนะคะ เป็นพระพุทธชินราชเหมือนกันนะคะ องค์นี้รายการที่ 18 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ องค์นี้จะเป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ องค์นี้จะเป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวนะคะ สามารถห้อยคล้องคอได้เหมือนกันนะคะ องค์นี้รายการที่ 18 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ 19 นะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ด้านหลังนะคะมีรอยตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีรอยตัวยันอักขระนะคะ เมื่อวานมีลูกค้าปิดไปบอกปิดตาปู่นาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ ก็ลองดูนะคะ ลองดูได้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ ชื่อรุ่นปลดหนี้องค์นี้นะคะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพญาเต่าเรือน ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 21 นะคะ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นสุดท้ายนะคะ มูลนิธิสุขสารานุเคราะห์ นครปฐมปี 2518 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ องค์นี้เป็นรุ่นพิเศษปี 2517 นะคะ หลวงพ่อคูณ รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระ พระอะไรเนื้อดำๆแบบนี้นะคะ เป็นพระออกเนื้อผิวสีดำๆแบบนี้ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณรายการที่ 24 นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวกันแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวกันแบบนี้เลยนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเปิ่นนะคะ วัดบางพระนะคะ นครปฐม วัดบางพระนครปฐมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระออกเนื้อผิวสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผิวสีดำแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่ 27 นะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรอยแบบนี้นะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นรอยแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ 28 นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เป็นเหรียญทรงเหรียญจอบนะคะ ตรงหัวเข่านี้น่าจะกระแทกกรอบนะคะ กรอบมีรอยร้าวนะคะ ก็บอกให้รับดูรับชมนะคะ บอกให้รู้เนาะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนรายการที่ 29 นะคะ เป็นคุณแผนองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระคุณแผนองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ด้านหลังมีรอยกดแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังมีรอยกดแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอรายการที่ 30 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ เนื้อผิวองค์นี้สวยนะคะ เป็นสีออกส้มเข้มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ พระองค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระองค์เล็กแบบนี้เลยนะคะ น่าจะชื่อพระคงนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 31 นะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะคะ ด้านหลังมีเหมือนตัวโล่สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ เขียนว่ามีลาภเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีสอเสือนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 33 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เขียนว่าที่ระลึก 2478 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อไปเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อเขียนที่ระลึก 2478 นะคะ เขียนที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทองชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะคะ องค์นี้หลวงปู่หลิวนะคะ ตรงกลางเป็นพระสังฆจายแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 เป็นรายการที่ 35 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระคงองค์น้อยแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหมือนพระคงองค์น้อยแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 36 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัด หลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 59 นะคะ เหรียญนี้ด้านหลังตัวยันอักขระสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญทรงเสมานะคะ รายการที่ 38 นะคะ หลวงพ่อสาครนะคะ วัดหนองกลับ หลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับนะคะ จังหวัดระยองนะคะ ที่ระลึกฉลองครบอายุ 6 รอบนะคะ ปี 2553 นะคะ หลวงพ่อสาคร รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวย ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ เป็นรายการที่ 41 นะคะ เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวออกสีแดงนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวจะออกสีแดงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ จะเป็นออกเนื้อผิวสีเขียวนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวจะออกสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 43 นะคะ เป็นรายการที่ 43 นะคะ พระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ อันนี้จะออกเนื้อผิวสีขาวนะคะ ด้านหลังนะคะมีโรยมวลสารนะคะ ด้านหลังมีโรยมวลสารนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะคะ ปกโพนะคะ องค์นี้รายการที่ 45 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เนื้อผิวสีดำนะคะ พระคุณแผนนะคะ เนื้อผิวสีดำนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้รายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญทรงห้าเหลี่ยมนะคะ เป็นเหรียญทรงห้าเหลี่ยมนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อผิวสี น่าจะเป็นเนื้อผิวลมดำนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่ 48 นะคะ ด้านหลังจะมีรอยกดเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้จะมีรอยลูกตาด้วยนะคะ องค์นี้จะมีรอยหน้าตาด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินเป็นรายการที่ 50 นะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ